ถ้าพูดถึงรถที่ขายดียอดนิยมสุดๆของ Toyota นะคะ หลายๆคนจะต้องนึกถึงรถคันนี้แน่นอนค่ะ Toyota Corolla Cross นั่นเองนะคะ จริงๆ Toyota Corolla Cross นะคะ มีการเปิดตัวในประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่ประมาณปี สองพันยี่สิบ นะคะ แล้วก็ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยบอกเลยค่ะว่า Toyota Cross นะคะทำยอดขายถล่มทลายมากๆนะคะ จนณวันนี้นะคะ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ Toyota Corolla Cross นะคะเขามีการปรับ Minor Change ค่ะ เดี๋ยววันนี้เดือนจะพาเพื่อนๆมาดูนะคะว่าการ Minor Change ครั้งนี้เนี่ยมีอะไรที่คุ้มค่าต่อการรอคอยบ้างค่ะ มาดูกันที่ดีไซน์ภายนอกของรถก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นขอบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่ารถรุ่นที่อยู่กับเดือนนะตอนนี้เนี่ยก็คือรุ่น เอช อี วี Premium นั่นเองนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเดือนจะบอกก่อนนะคะว่าสิ่งที่เดือนจะบอกต่อไปเนี้ยคือทุกรุ่นนะคะมีการปรับเปลี่ยนเหมือนกันหมดเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือตัวกระจังหน้านะคะ เดิมเนี่ยหลายๆคนชอบบอกว่าเขาเป็นน้องบึ้ง ตอนนี้ยังบึ้งอยู่ไหม ไม่บึ้งแล้วนะนะคะ ก็จะเป็นกระจังที่เป็นแบบรวงผึ้งรังผึ้งแบบนี้นะคะ ก็ทำให้ดูหรูหราทันสมัยมากขึ้น แต่เอาจริงๆ แอบเสียดายนิดนึงว่าหน้าญี่ปุ่นไม่มานะคะ แต่ว่าหน้าแบบนี้โอเครับได้มากกว่ารุ่นก่อนนะคะ แล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะคะ เดินเปิดไฟฉุกเฉินเนี่ยเพื่อจะให้เพื่อนๆเห็นค่ะว่าอีกอย่างหนึ่งที่มีการเปลี่ยนนะคะ นั่นก็คือในส่วนของไฟเลี้ยวนั่นเองนะคะ ไฟเลี้ยวเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแบบ sequential นะคะทำให้ดูหรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนอกจากไฟเลี้ยวที่จะให้เป็นไฟแบบ sequential แล้วนะคะ ในส่วนของดีไซน์ไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ เป็น แอล อี ดี Crystal Headlamp นั่นเองนะคะ ก็คือทำให้รถเนี่ยดูมีความหรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ มาดูกันที่ตัวล้อแม็กอัลลอยก่อนเลยนะคะ ล้อแม็กอัลลอยเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วเท่าเดิมนะคะ แต่ว่าลายล้อแม็กจะเปลี่ยนไปนะคะ รุ่นนี้เนี่ยรุ่นพรีเมียมนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็ก two-tone นะคะ ดูหรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้น แต่อยากให้เพื่อนๆสังเกตที่ตัวยางของเขาค่ะ Toyota Corolla Cross ที่เป็น เอช อี วี นะคะ เขาจะให้เป็นยาง Michelin Primacy โฟร์ ไอ้ยะอยากลองขับเลยอะว่าสมรรถนะจะเป็นยังไง เพราะว่ายางตัวนี้ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ก็ด้านข้างนะคะ ในส่วนของตัวโครงสร้างก็ยังเป็นเหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ ด้านหลังนะคะ ไฟท้ายเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นนะคะ เดิมทีเนี่ยเดือนรู้สึกว่าไฟเนี่ยมันมันจะไม่ได้ดูเฉี่ยวแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะมีเส้นขอบลงมานะคะ ย้วยลงมานะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็ทำให้ดูเฉี่ยวดูหรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งอะ ข้างหน้าเป็น sequential มาให้แล้วอะแต่ข้างหลังไม่มี sequential ให้นะคะ ก็โอเคนะคะ ยังถือว่าดีไซน์ดูเรียบหรูอยู่นั่นเองนะคะ อ่าโอเค ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ จริงๆก็มีมาให้ตั้งแต่รุ่นแรกแล้วนั่นแหละนะคะ จริงๆโครงสร้างเหมือนเดิมค่ะ ดังนั้นพื้นที่เก็บของข้างหลังเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะ อยู่ภายในรถนั่นเอง มาตามเดินมาดูกันเลยค่ะ มากันที่ภายในห้องโดยสารกันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะคะว่าสีภายในห้องโดยสารเอาเรื่องสีก่อนเลยละกันเพราะว่าสะดุดตาที่สุดนะคะ สีภายในห้องโดยสารนะคะ เดิมเนี่ยมันจะเป็นสีเหมือนแดงเลือดหมูเข้มๆนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขามีการเปลี่ยนสีภายในห้องโดยสารนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับสีภายนอกรถด้วยนะ อย่างสีภายในห้องโดยสารที่เพื่อนๆเห็นอันนี้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นสี Dark Rose นั่นเองนะคะ ก็เป็นสีแบบใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่ง เดินชอบสีเดิมมากกว่า <laughs> อันนี้แล้วแต่คนมองเนาะ อันนี้เดินว่ามันเป็นแบบชมพูเข้มๆไปหน่อยนะคะ คือเดิมทีอะเบาะมันจะเป็นสีแดงออกแดงมากกว่านี้นะคะ มันทำให้รถดูสปอร์ต แต่ว่าพอเป็นสีแบบนี้เนี่ยเดินรู้สึกว่ามันให้เป็นความหรูหรานั่นเองนะคะ ความสปอร์ตเนี่ยอาจจะไม่เท่ารุ่นเดิมเท่าไหร่ โอเคค่ะ เรามาไล่กันดูทีละอย่างเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่านะคะสำหรับในส่วนของตัวจอตรงกลางเนี่ยก็มีการปรับขนาดให้ใหญ่ขึ้นด้วยนะ เดิมทีเนี่ยตัวจอเนี่ยเขาจะมีขนาดแค่ประมาณ เก้า นิ้วนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยจอตรงกลางเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นมานะคะ เพิ่มเป็น สิบจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ ก็จอนี้นะคะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานอกจากความใหญ่ของมันแล้วนะคะ ก็จะมีการเพิ่มในส่วนของ Apple CarPlay ไร้สายรวมไปถึง Android Auto ไร้สายมาให้ด้วยนะคะ โอ้โห สะดวกสบายในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เถิบลงมามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ในส่วนของแผงแอร์ตัวควบคุมนะคะ รู้สึกว่าจะยังเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้มีการอะไร ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าที่เพิ่มมาให้นะคะ นั่นก็คือ นี่ นี่ มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ พร้อมออโต้โฮมาให้แล้วนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานในเมืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนด้านหน้าเดือนนะคะ ก็มีการเปลี่ยนเช่นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือในส่วนของจอแสดงผลผู้ขับขี่นั่นเองนะคะ จอนี้เนี่ยก็จะให้เปลี่ยนแล้วนะคะ เป็นจอแบบ ที เอฟ ที นะคะ แล้วก็ขนาดจอเนี่ยก็จะประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ มีการบอกค่าอะไรหลายๆอย่างนั่นเองนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะคะ จริงๆเสียดายอ่ะ คืออันนี้มันเป็นแบบรุ่นพรีเมียมแล้วเนาะ ก็น่าจะมีการหุ้มอะไรให้แบบมันดู luxury ดูอะไรมากขึ้นนะคะ จริงๆนะคะ Toyota Corolla Cross รุ่นนี้เนี่ย ในส่วนของห้องโดยสารหรืออะไรเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากนะคะ แต่ว่าขอมาพูดถึงพื้นที่การโดยสารข้างหลังหน่อยนะคะ หลังจากที่เดือนเนี่ยมีโอกาสได้ไปขับตัว Toyota Yaris เดือนกลับรู้สึกว่าเดือนอ่ะชอบการนั่งด้านหลังของ Toyota Yaris Cross มากกว่านั่นเองนะคะ คือในส่วนของพื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยคันนี้ใหญ่กว่าก็จริงค่ะ ช่วง headroom อ่ะสูงกว่าก็จริงนะคะ แต่ว่า ไม่รู้สิ <laughs> คือคือรู้สึกว่า Toyota Yaris Cross อ่ะมันมันนั่งสบายกว่า ถ้านั่งมันสบายกว่า ในส่วนของเบาะโดยสารของ Toyota Corolla Cross ด้านหลังนะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ จริงๆ อันนี้ปรับได้ตั้งแต่รุ่นเดิมแล้วแหละ อันนี้ก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆนะคะ ที่ทำให้ผู้โดยสารข้างหลังเนี่ยสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะก็ อ่ะมาดูซิ โอเค มีที่เท้าแขนให้นะคะ การเปลี่ยนแปลงของด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นช่องชาร์จ ยู เอส บี นั่นเองนะคะ คือเดิมเนี่ยเขาจะให้เป็นช่องชาร์จที่เป็น ยู เอส บี เอ นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น ยู เอส บี ซี ทั้ง สอง ช่องแล้วนั่นเองนะคะ Toyota Corolla Cross ที่อยู่กับเดือนตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Sport Plus นั่นเองนะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือรุ่นสันดาปเพียวไม่มีไฮบริดนั่นเองนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็มีความแตกต่างจากรุ่นอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันอย่างเร็วๆเลยเนาะ ดีไซน์ภายนอกนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะค่ะ ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างเหมือนกันเลยนะคะ ไฟ Sequential เนี่ยเขาก็ให้มาด้วยนะคะ จุดที่แตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ นั่นก็คือตัวล้อแม็กอัลลอยของรุ่นนี้นั่นเองนะคะ คือล้อแม็กอัลลอยของรุ่นนี้เนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนั่นเองนะคะ แล้วก็จะให้เป็นยาง Bridgestone Alenza นะคะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยก็จะได้เป็น Primacy โฟร์ นั่นเองนะคะ ในส่วนของข้างๆนะคะ โลโก้ อี เอช อี วี นะคะ ถูกตัดทอนไปนะคะ เพราะว่าไม่มีนะคะ อันนี้คือสันดาปเพียวๆ ข้างหลังล่ะ โอเค ข้างหลังดีไซน์ภายนอกเนี่ย ก็ยังเหมือนกับตัวตัวที่เป็น เอช อี วี เลยนั่นเองนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า ให้ไหมอ่ะ เอาไม่ให้หรอ <laughs> ถ้าเป็น หนึ่งจุดแปด Sport Plus จะไม่ได้ให้ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ก็เป็นอัตโนมือเอานั่นเองนะคะ โอเค แต่ว่าเอาจริงๆนะดีไซน์ภายนอกอะถ้าเอาไปเปลี่ยนล้อแม็กอะแล้วไปติดโลโก้ เอช อี วี อะเดินก็แยกไม่ออกแล้วนะ ว่าคันนี้คือรุ่นอะไรนะคะ ไหนขอไปดูข้างในบ้างว่ามีอะไรแตกต่าง ในส่วนของด้านในนะคะ ขึ้นมาปุ๊บก็ต้องขอปรับเบาะด้วยมือกันก่อนเลยนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ได้ให้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยโอเค ยังปรับขึ้นลงยืดหดได้นั่นเองนะคะ จริงๆอ่ะตอนนี้ที่เห็นนะ ทั้งในส่วนของหน้าจอ หน้าจอหลักนะคะ หน้าจอตรงกลางนะคะ ก็ให้มาคล้ายๆกับรุ่นที่เป็น เอช อี วี แล้วนะคะ แตกต่างกันที่เรื่องการตกแต่งภายในนั่นเองนะคะ คือคันนี้เนี่ยจะมีภายในแค่เฉพาะสีดำแบบนี้นะคะ ที่เพื่อนๆเห็น แต่ก็จะเป็นสีดำแล้วก็เดินด้ายขาวนั่นเองนะคะ สิ่งที่หลายๆคนกังวลว่ารุ่น หนึ่งจุดแปด Sport จะให้มาไหมนะคะ นั่นก็คือเบรกมือไฟฟ้านะคะ ถึงรุ่นนี้เนี่ยจะไม่ใช่เป็น เอช อี วี นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังให้เบรกมือไฟฟ้าพร้อมออโต้โฮมาให้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะ แต่ว่าให้ออปชันมาค่อนข้างเยอะด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่รุ่นนี้เนี่ยนะ ด้วยความที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ ไอ้กล่องตรงเนี้ย มันหายไปอ่ะ <laughs> นั่นก็คือกล่องเซ็นเซอร์ของ Toyota Safety Sense นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีของ Toyota Safety Sense มาให้นะคะ แต่สิ่งที่มีมาให้ในรุ่นเริ่มต้นนะ แล้วเดือนว่าโอเคมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือตัว Blind Spot เนี่ยมีมาให้นะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังมาให้นั่นเองนะคะ รวมถึงพวกกล้องถอยหลัง T-Connect อะไรอย่างเงี้ยที่เป็นพวกฟังก์ชันทั่วไปเนี่ยรถคันนี้ก็มีมาให้ เอาจริงๆเดือนรู้สึกว่าใครที่แบบมองหารถที่เราเน้นออกต่างจังหวัดเป็นหลักนะคะ เพราะว่ารถ เอช อี วี เนี่ยจะประหยัดไม่อยู่ในเมือง แต่ถ้าเราไม่เน้นการใช้ในเมืองอะนะ เน้นใช้นอกเมืองอะเดือนว่าคันนี้ก็โอเคนะคะ ไม่ต้องไปใช้ระบบไฮบริด แล้วก็ราคาเนี่ยประหยัดกว่าเยอะแน่นอนค่ะ และอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่กับเดือนในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Toyota Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Luxury Urban Prestige นั่นเองนะคะ ชื่อยาวจังเลยอะแต่จริงๆไม่ใช่อะไรเลยค่ะ ที่มันชื่อยาวนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขามีในส่วนของตัวชุดแต่งเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะคะ ในส่วนของชุดแต่ง Urban Prestige นะคะ ก็จะมีชุดแต่งเนี่ยมาให้ทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ นั่นก็คือสเกิร์ตรอบคันเนี่ย สี่ ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็คิ้วด้านท้ายนะคะ อีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ ซึ่งในส่วนของชุดแต่ง Urban Prestige นี้นะคะ เพื่อนๆสามารถติดตั้งออกมาจากโรงงานได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถใส่ได้กับ Toyota Corolla Cross ทุกรุ่นนะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ราคาของชุดแต่งเนี่ยจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนั่นเองนะคะ นอกจากคันนี้จะมีชุดแต่งแล้วนะคะ รถคันนี้เนี่ยจะแตกต่างกับเมื่อสักครู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งเพราะว่ามันเป็นคนละรุ่นกันนะคะ รุ่นนี้เนี่ยนั่นก็คือ หนึ่งจุดแปด Premium Luxury นั่นเองนะคะ มีอะไรที่แตกต่างกันบ้างนะคะ จริงๆไม่เยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือตัวราวหลังคานะคะ ถ้าเป็น Premium Luxury เนี่ยจะมีราวหลังคามาให้นะคะ พอเข้ามาเนี่ยสิ่งที่แตกต่างจากรุ่นพรีเมียมเมื่อสักครู่นะคะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวหลังคา Panoramic Sunroof นั่นเองนะคะ ซึ่งหลังคา Panoramic Sunroof ของเขาเนี่ยค่อนข้างพิเศษมากๆเลย เพราะว่ายาวไปถึงข้างหลังนะคะ แล้วนอกจากนี้เพื่อนๆสังเกตดีๆเลยค่ะว่าเขาจะไม่มีคานตรงกลางด้วยนะนะคะ ไม่มีคานตรงกลางที่จะมาบดบังทัศนวิสัยนะคะทำให้ทัศนวิสัยเนี่ยดูโปร่งดูโล่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วอะไรอีกนอกจากตัวหลังคา Panoramic Sunroof นะคะ นั่นก็คือตัวกล้องบันทึกนั่นเองนะคะ ซึ่งกล้องบันทึกหน้าหลังเนี่ยก็คือจะติดตั้งมาให้เลย นอกจากนี้นะคะก็จะมีตัว Wireless Charge นะคะ Wireless Charge ก็จะมีมาให้ในรุ่น Premium Luxury ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยถือว่าติดมาให้รอบคันเลยนะคะ เพราะว่าจะมีเซ็นเซอร์ข้างหน้า สี่ จุด แล้วก็ข้างหลังอีก สี่ จุด รวมเป็น แปด จุดเลยนะคะ ก็เดินถือว่าในรุ่นของ Premium Luxury นะคะ เป็นรุ่นที่จัดเต็มมาให้เลยนะคะ แต่ถ้าจะจะจัดเต็มมากกว่านี้ก็ต้องไปดูในรุ่น จี อาร์ นั่นเองนะคะ และพูดมาตั้งเยอะอะลืมเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งไปเลยนะคะ นั่นก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ของ Toyota Corolla Cross นะคะ ที่เป็นรุ่น เอช อี วี ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็จะยังเป็นให้เครื่อง หนึ่งจุดแปด เอช อี วี นะคะ หรือ หนึ่งจุดแปด Hybrid นั่นเอง ซึ่งหลายๆคนนะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเราไม่ได้เท่าญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้ สองจุดศูนย์ Hybrid นะคะ แต่เมื่อย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย Toyota Cross ที่จำหน่ายอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการลดขนาดเครื่องยนต์ลงมานะคะ ใช้เครื่องยนต์ตัวนี้เลยค่ะ นั่นก็คือ หนึ่งจุดแปด เอช อี วี นะคะ และเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ ก็จะให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ ซึ่งถือว่าโอเคแหละ อาจจะไม่ได้ดูแรงมากนะคะ แต่ว่ารับรองค่ะว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะคะ จริงๆเนี่ยก็ถือว่า Toyota Corolla Cross นะคะ รุ่นทั้งหมดเลยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงออปชันให้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อยากรู้อยู่เรื่องเดียวเลยอะว่าราคาจะเท่ากับรุ่นเดิมณปัจจุบันที่จำหน่ายอยู่หรือเปล่านะคะ เอาเป็นว่าใครที่อยากทราบราคานะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ ridebuster dot com ก็ได้นะคะ หรือที่ toyota dot co dot th ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว